ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้น ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าไม่มีเธอ เพลงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากมันจะเป็น feature ที่เหมือนกับเด้งภาพวันนี้เมื่อตอนช่วงปีที่แล้ว หรือว่าเมื่อตอนช่วง 2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยขึ้นมาให้เราดูอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งดีว่ะผมอยากเล่นกล้ามผมอยากเล่นกล้ามใช่ผมอยากมีกล้ามอยากเลี้ยงหมาไส้กรอกแต่ว่า
อ่ะ
เรายังแบบตอนนี้มีหมาที่บ้าน4ตัวแล้วก่อนมาเจอผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe madan.fun ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ MEYOU จาก White Music เข้าสู่ madan.fun ค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรมาฝาก
วันนี้ก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากครับวันนี้ปีที่แล้วครับ
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกัน
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า วันนี้ปีที่แล้วเนี่ยความพิเศษของมันคืออะไร
ก่อนอื่นก็เป็นซิงเกิลใหม่ของผมใช่ครับแล้วก็เป็นซิงเกิลที่ผมได้ร่วมงานกับพี่ตูน Three Man Down ใช่ก็จริงๆพิเศษหลายอย่างทั้งตัว MV ทั้งตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยต้องถามว่าอยากให้เล่าในมุมไหน
เอาเรื่องของความท้าทายที่มิวรู้สึกต่อซิงเกิลนี้ก่อน
ตอนถ่าย MV ฉากขี่มอไซค์ผมขี่มอไซค์ไม่เป็น <laughs> ใช่ ผมขี่มอไซค์ไม่เป็นใช่ครับ
แล้วเธอทำยังไงอ่ะ
ก็ใช้ stand-in นะใช้ stand-in
แล้วยากช่วง
คือมันจะมีช่วงที่เขาให้เราลองคือตอนแรกเราก็อยากลองไงเราก็เหมือนเอาเท่เลยอยากเหมือนว่ากูต้องขี่ได้ดีวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ทีเนี้ยก็ลองดูปุ๊บเหมือนกับว่าพี่ stand-in เขาก็เข้ามาบอกว่าเฮ้ยพี่ว่าน้องแบบว่าทรงไม่ได้ละทรงไม่ดีละอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็โอเคครับเราก็เน้น safety ไว้ก่อนนะพี่เราก็บอกโอเคเราก็ให้เขาขี่แทนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจุดที่เราคิดว่าน่าจะยากที่สุดละนอกนั้นก็ flow นะนอกนั้นก็ flow
มันไม่ใช่เรื่องของเพลงเรื่องของอะไรเลยที่ยากแต่เป็นเรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่ใช่
เออ <laughs> วันนี้นะฮะขอแบบท่อนหนึ่งนะสักท่อนหนึ่ง
<laughs> ท่อนฮุกแล้วกัน ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้น ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าไม่มีเธอ แล้ววันนี้ ไม่มีอีกแล้วและต่อให้ฉันขอร้องเท่าไร เธอคงไม่กลับมาหา คนที่ไล่ให้เธอไป ประมาณนั้นครับประมาณนั้น <laughs>
แรงบันดาลใจในการทำออกมาทำไมถึงเป็นเพลงที่แบบว่ามันเศร้าขนาดนี้คะ
ครับ บางทีเราก็เขียนเพลงตามสถานการณ์จริง แต่บางทีเราก็ไม่ได้เขียนเพลงตามสถานการณ์จริงนะฮะ อันนี้ก็คือต้องบอกทุกคนเอาไว้ แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่เราเหมือนกับตอน น่าจะอยู่ในห้องนอนครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเราใช้ iPhone ครับผม แล้ว iPhone เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เหมือนมันจะเด้งภาพผมว่าน่าจะเป็นทุกๆโทรศัพท์นั่นแหละ ไม่น่าจะเฉพาะ iPhone อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นฟีเจอร์ที่เหมือนกับเด้งภาพวันนี้เมื่อตอนช่วงปีที่แล้ว หรือว่าเมื่อตอนช่วง 2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยขึ้นมาให้เราดูอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งดีว่ะน่าหยิบมาเล่นกับเรื่องราวความรักอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยหยิบมาแต่งเป็นก้อนเพลง มันดูโรแมนติกดีมันดูโรแมนติกดี กับการที่เราอยาก ย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งสิ่งหนึ่งแต่เราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราขอให้มิวเป็นคนบอกตัดสินใจบอกว่าอยากจะ บอกอะไรกับเราโดยผ่าน five facts about MEYOU 5 ข้อ
คิดไม่ออกเลยอะ
นี่ก็เป็นหนึ่ง fact
อันนี้เป็น fact แรกนะครับผม fact ที่สองตอนนี้ผมอยากเล่นกล้ามผมอยากเล่นกล้ามใช่ผมอยากมีกล้าม <laughs> อยากมีหมาดัชชุนตอนนี้
อ่ะอันนี้ fact ที่เท่าไหร่ละ
แต่ fact ที่สามแล้วอยากเลี้ยงหมาไส้กรอกแต่ว่า
อ่ะ
เรายังแบบตอนนี้มีหมาที่บ้าน4ตัวแล้วก็หนักใจอยู่อะไรเงี้ยป๊ากับมีก็บอกว่าเอ้ยยังมีความรับผิดชอบไม่มากพอเปล่าเดี๋ยวเอาเขามาแล้วเดี๋ยวแบบจะเลี้ยงดูเขาได้ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเราก็โอเคโอเคฟังป๊ามีอะไรเงี้ยโอเคยังไม่เอามาดีกว่าแต่ว่าอยากมี
ทำไมต้องดัชชุนอ่ะ
มันน่ารักดีมันดูไม่ค่อยสมส่วนดีมันดูแบบว่าตัวยาวๆขาสั้นๆดีอะไรเงี้ยใช่มันน่าเอ็นดูดีอะไรเงี้ยข้อ4นะฮะ อยากใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราใช้เวลากับตัวเองเยอะไปหน่อยกับการเที่ยวเยอะไปหน่อยกับการอยู่กับเพื่อนเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากใช้เวลาครอบครัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ข้อ4อันนี้ก็จับจังเลย
ซูมไปถึงหน้าผากแล้วมั้ง เป็นกล้องกดดันคนคิดไม่
กล้องกดดัน
ต้องกดดันเออ
ข้อ5นะฮะอยากกลับมา back on tour ครับผมซึ่งก็จะกลับมาเร็วๆนี้แหละฮะก็เพราะจากที่เราห่างหายจากทัวร์ไปนานใช่ก็รู้สึกอยากจะกลับมาเจอแฟนๆทุกๆคนครับคิดถึงการทัวร์คิดถึง การได้ร้องเพลงบนเวทีอะไรเงี้ยฮะใช่ประมาณนั้นครับ5ข้อ
แล้วมีอะไรอีกไหมที่แบบว่าคุณควรรู้ไว้นะ
คุณควรรู้ไว้นะ
เออรู้กับผมหน่อยรู้เกี่ยวกับ
ว่าผมเป็นคนน่ารัก อย่างนี้ได้ป่ะ
ได้
ก็ประมาณนั้นแหละ
น่ารักสุดๆทำได้แค่ไหนมิว
น่ารักสุดๆทำได้แค่ไหน
เออ
ก็
อ่ะ
ทำได้ <laughs> พอแล้วพี่ <laughs> ฝากวันนี้ปีที่แล้วด้วยครับผมฟังได้ ทุกช่องทางสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็น Joox Spotify iTunes whatever นะผมฟังได้ทุกที่เลยครับผม หรือว่าถ้าใครที่อยากดู MV หรือยังไม่ได้ดูนะครับ ติดตามได้ที่ Official White Music ครับผม ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะและนี่คือ <laughs> MEYOU จาก White Music ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe madan.fun ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย